สวัสดีครับสวัสดียามเช้า วันฝนพรำพรำ สวัสดียามเช้าวันฝนพรำพรำนะครับ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย บรรยากาศเย็นน่านอน บรรยากาศเย็นมากนะครับวันนี้ ฝนตกตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ว่าได้นะ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนตกนะครับ ช่วงฤดูฝน พายุเข้านะครับ เช้าเช้ามา ก็อากาศเริ่มจะหนาว เช้าเช้ามาเริ่มอากาศจะหนาวนะครับ อากาศเย็นๆลมวอยวอย <laughs> ลมวอยวอยลมวอยวอย เช้าวันนี้มี Toyota Prerunner นะครับ Toyota Prerunner โฟร์ Wheel มาด้วยอาการราวแหลกรั่ว ลูกหมากปีกนก เสียลูกหมากปีกนกบนล่างนะครับลูกหมาก แหลกลูกหมากกันชักลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็บูชปีกนกตัวล่าง สองตัวนะครับบูชปีกนกตัวเล็กนะครับ เลือกเปลี่ยนเฉพาะบูชปีกนกตัวเล็กก็ได้นะ มาแต่เช้าเลยนะครับมาตั้งแต่ ยังไม่แปดโมงนะ <laughs> แต่วันนี้ทั้งวันก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ เมื่อเช้าก็มีเข้ามาบ้าง ประปราย สองคันสามคันนะครับเข้ามาทำอะไรไม่เยอะนะช่วงปลายเดือนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับงานช่วงล่าง งานซ่อมลูกหมากผลิตลูกหมากรถยนต์ซ่อมราวแหลกนะครับ ซ่อมช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิดนะครับ รถญี่ปุ่นรถยุโรป รถคลาสสิก รถเก่าๆรถอนุรักษ์นะครับ หาลูกหมากหาอะไรช่วงล่างไม่ได้ก็แวะมาใช้บริการได้นะครับ เพราะที่นี่คือโรงงานผลิตลูกหมากรถยนต์ ขายส่งนะขายส่งทั่วภาคอีสานนะครับไม่ต้องห่วงว่าลูกหมากจะไม่มีนะฮะหรืออะไรช่วงล่างไม่มีนะฮะ งานแปลงงานอะไรแปลงหมดนะฮะ <laughs> เน้นช่วงล่างเน้นช่วงล่างณัฐยนตกิจอุดรธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกับ รายการของ Toyota Prerunner คันนี้นะฮะ ยังไม่เคยซ่อมเลยตั้งแต่ซื้อมา ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ กลับมาอีกทีนะครับพอดีเมื่อเช้ามีงานเข้านะครับไปลองรถอีกคันหนึ่งอยู่นะ ไปลองรถอีกคันหนึ่งกลับมาอีกทีถอดเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ปีกนกนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกบนนะครับ สำหรับวีโก้นี้เวลาถอดจะต้อง ถอดออกมาทั้งปีกนกนะครับ ถอดออกมาทั้งปีกนกเพราะว่าลูกหมากตัวนี้จะต้องอัดนะครับใช้เครื่องอัดออกนะครับ จะไม่เหมือน ดีแม็ก นะครับ ถอดออกมาต้องถอดออกมาทั้งปีกนกอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ข้างบนก็จะถอดอย่างนี้นะติดปีกออกมาเพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้เครื่องอัดนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวนี้ต้องใช้เครื่องอัดออกนะครับ ลูกหมากปีกนกบนล่าง สี่ตัวนะครับบนสองล่างสอง แล้วก็จะมี บูชปีกนกตัวนี้แตกนะครับ บูชปีกนกตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวเล็กเพราะว่ารายการมันเยอะนะครับรายการค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ลูกปืนล้อก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ ลูกปืนล้อก็ เริ่มมีอาการเสียง หน่อยๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรยังพอใช้ได้อยู่นะ ทีนี้มาดูราวแหลกนะครับ ราวแหลกรุ่นนี้จะถอดยากนะครับ ราวแหลกรุ่นนี้จะถอดยากเพราะว่าติดเพาโฟนะ ปกติ Prerunner จะไม่มีโฟนะยากนะครับ ไม่ค่อยมีไม่ค่อย คนจะไม่ค่อยนิยมใช้โฟเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ใช้โฟนะ อันนี้ลวดมัดติดอยู่นี่แล้วเด้อท่านลงเด้อลวดมัดติดเอาลงบ่ เอาลงเบิ้ง หรือย้อนลงซื้อ ลงย้อนเอ่อหรือย้อนพอลบซื้อ ระวังสายไฟนะเด้อสายไฟมันติดติดบ่ สายไฟ เออ ติดบ่อ๋อโอเคอ๋อถอดแล้วถอดแล้ว พอโฟตัวนี้จะถอด ยากนะครับเพราะว่า มันต้องยกแพลงมานะเกือบจะยกแพนะครับ พอโฟตัวนี้นะ มันถอดเราแหลกไม่ได้เพราะว่ามันไปติดสายนะครับไปค้ำสายค้ำคอ หัวกะโหลกอยู่นะก็เลยต้องถอดยก ถอดพอโฟยกขึ้นมาเพื่อให้มันหลบ ราวแหลกนะครับ ซักเอาไอ้ <coughs> เอาอันนี้มามาใส่ไป จับจับจับไป ตัวนี้ต้องถอดเพาโฟนะครับ ต้องหย่อนเฟืองโฟลงมาด้วยนะครับเฟืองท้ายเฟืองโฟนะ จะไม่เหมือนธรรมดานะครับนี้ เวลาถอดจะเกะกะจะขวางทางตรงที่ เพลาโฟนะครับ เพลาโฟเฟืองโฟนะครับต้องถอด เพื่อที่จะให้ถอดราวแหลกได้นะครับ
ไม่ไม่แต่
ตอนนี้กำลังหามุมอยู่นะครับ กำลังหามุมออกอยู่ ปกติแล้วถ้าเป็น ตัว Prerunner ธรรมดานะครับที่ไม่มีเพลาโฟนะก็ จะใช้เวลา ถอดราวแหลกนี่ไม่น่าจะเกิน ครึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แต่ตัวนี้ พอติดเพลาโฟเข้าไป โอ้โหใช้เวลาพอสมควรนะครับ ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับยังไม่ออก
มันติดมันตั้งไหมวะ
เมื่อกี้ลืมไม่ดูนะครับถอดออกมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ต้องช่วยกันจับนะครับ <laughs> ถอดยากนะครับต้องช่วยกันจับสามคน คนหนึ่งจับเพลาคนหนึ่งจับเฟืองท้าย คนหนึ่งถอดราวแหลกนะครับสามคน ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับราวแหลก ถอดยากยากพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายตอนเราใส่นะครับนี่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยัดตัวใหม่เข้าไปแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ยากเกินควร ไม่ได้ยากเกินควรขอให้รู้วิธีนะฮะ ขอให้มีวิธีเอาเข้านะครับความพยายาม ต้องใช้ความพยายามพอสมควร มีผ้าเบรกด้วยนะครับดิสเบรกหน้าหมดเหมือนกันนะครับ มีดิสเบรกหน้าหมดแล้วก็ เกียร์จานนะครับเกียร์จานเบรก อ่าต้องใช้เครื่องรับนะครับเครื่องรับเพลาโฟนะครับถ้าไม่มีเครื่องรับเพลาโฟนี่จะลำบากพอสมควรนะครับ เครื่องยกเกียร์นะครับตัวนี้เครื่องยกเกียร์ เครื่องยกเกียร์ ไว้สำหรับรับเพลาโฟ ไว้สำหรับยกแพหน้านะครับยกเกียร์นะครับตัวนี้ ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดี ตอนนี้เราแหลกใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังประกอบกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะ เดี๋ยวต้องประกอบเพลาคืนนะครับเพลาโฟ นี่นะครับหย่อนต้องถอดหมดนะครับ
ไปว่าฟังนั่นตอบมุกว่า
ตรงปะ น็อตน็อตเอาออกกันไหม โอ้คนละหม่องคนละหม่อง
ข้างกัน ยกเขาไปกันนั่น
นี่ขนาด ทีมช่างนัดยนตกิจที่ถอดบ่อยๆนะครับ สำหรับราวแหลกถอดบ่อยมากนะครับก็ยังถือว่ายากนะครับ
โอ้ย
แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้ใช้ยังไม่เคยได้ทำบ่อยนะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้ทำบ่อยก็ จะยากมากนะครับถือว่ายากมาก เพราะว่าต้องใช้
ดึงดึงมาฟังพี่นะ
<laughs> ต้องรู้ช่องทางพอสมควรนะครับ
นี่กัน
เออดันเข้าไปดันเข้าไปโอเค ดันเข้าไปเพื่อให้หูใส่น็อตได้นะครับ การหามุมอยู่นะครับ เขย่าเขย่าเอียงเอียงน็อตเอียงครับน็อตเอียงเออ โอเคอ้าวเอาไป คือแลนรวยเข้าไปตั้งแต่อ๋อเป็นตัวเมียป่ะ
เป็นตัวเมียใส่เนี่ยน็อต
เป็นน็อตลอยน็อตลอย
นะครับ
เป็นน็อตร้อยน็อตร้อยเออ
ตัวนึงไม่ใส่วะ โอเคเอา ตรงนี้
สิบเก้า บอกว่าสิบเก้า
วางเก็บสอง ก็ อ่าว่างไหนวะ
หามุมถ่ายก่อน จัดเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ จัดน็อต เข้าร่องเข้ารอยแล้วนะครับตัวนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ยึดราวแหลกก็ใส่ตรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดใส่สาย ใส่สายน้ำมัน power power นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูการจัด เดี๋ยวมาดูการจัดลูกหมากชุดนี้ก่อนนะครับ พวกลูกหมากปีกนก นะครับแล้วก็บูชปีกนกนะครับโอเค ปีกนก บนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกหมากเรียบร้อย หมากปีกนกบน สองตัวเรียบร้อย เสร็จสับเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับสำหรับลูกหมากปีกนก อันนี้ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างเปลี่ยนลูกหมากปีกนกแล้วก็เปลี่ยนบูทตัวเล็ก เปลี่ยนบูทปีกนกเล็กสองตัวนะครับลูกหมากปีกนกสอง ลูกหมากปีกนกบนสอง เกียร์จานเบรกนะครับ ตอนนี้ของออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมประกอบ ใส่รถนะครับ สำหรับราวแหลกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับราวแหลก ราวแหลกใส่ไปในรถเรียบร้อย ยึดเพลายึดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพลาโฟเพลาอะไรยึดเรียบร้อยหมดแล้ว ราวแหลกก็ใส่สายน้ำมันใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือประกอบปีกนกใส่ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสำหรับ Vigo Prerunner คันนี้นะฮะ โอเคครับ บรรยากาศอาจจะเสียงดังคึมๆสังกะสี บรรยากาศอาจจะมีเสียงสังกะสีดังบอบแปะบอบแปะหึมห้อมหึมห้อมหน่อยนะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ตอนนี้ประกอบไข่ใส่เข้าไปแล้วนะ ปีกนก บนล่าง อันนี้บน อันนี้ล่างนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย กำลังเก็บรายละเอียด วีโก้ Prerunner จะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ ใส่เพลาใส่จานเบรก ใส่ลูกหมากเรียบร้อยใส่ปีกนกเรียบร้อย เปลี่ยนดิสเบรกหน้าเรียบร้อย อ๋อดิสเบรกหน้ายังไม่เปลี่ยนครับ ดิสเบรกหน้าอยู่นี่ ดิสเบรกหน้าอยู่นี่ครับ ยังไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะฮะ ยังไม่บอกเราว่ายี่ห้ออะไร แต่ใช้ดีครับตัวนี้ใช้ดี เดี๋ยวเขาจ้างผมโฆษณาก่อน เดี๋ยวเขาให้สปอนค่าสปอนเซอร์ผมก่อนผมจะบอกยี่ห้อให้นะ <laughs> เจียจานเรียบร้อยสาเหตุที่เจียจานเพราะว่าผ้าเบรกมันจะหมดนะแล้วก็เวลาเบรกมันจะมี อาการสั่นนะ เวลาเบรกจะมีอาการสั่นยึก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 ตาม ตามตามวงล้อของของรถนะฮะตามวงล้อนะฮะ มีอาการสั่นเป็นจังหวะจังหวะ นั่นก็คือจานเบรก ไม่เรียบนะครับ จานเบรกไม่เรียบ ต้องเจียจานพร้อมกับเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับอาการนี้ถึงจะหายนะ สั่นสู้เท้าเรียกว่าสั่นสู้เท้านะ ก็เลยเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยเพราะว่าผ้าเบรกจะหมดแล้วนะฮะ ผ้าเบรกเลยนิดนึงฮะ ปีกนกบนล่างใส่เรียบร้อย นะครับ ลูกหมากกันโคลงใส่เรียบร้อยนะครับ ผ้าเบรกกำลังจะเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวสักครู่ มาดูฝั่งซ้ายครับ มาดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็เรียบร้อยนะครับ ปีกนกบนใส่เรียบร้อย ปีกนกล่างใส่เรียบร้อยลูกหมากกันโคลงใส่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะ เวลาถอดนะครับตัวนี้ถ้าไม่อยากตั้งศูนย์ใหม่นะ ถ้าไม่อยากตั้งศูนย์เยอะนะครับไม่อยากให้มันเสียศูนย์เยอะก็คือต้อง mark ไว้นะ mark ลูกเบี้ยวเอาไว้นะครับ มันจะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ เพราะเวลาเราถอดหมดมันจะยุ่งยากเวลาเราตั้งศูนย์นะฮะ นี่นะครับ mark ไว้หมด ทั้งข้างในและข้างนอกนะครับ mark ไว้ เวลาเราใส่ก็ง่ายนะครับ ล้อจะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับ โอเคได้เก็บรายละเอียดเสร็จแล้ว เอาลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Vigo Prerunner คันนี้นะฮะ Vigo Prerunner โฟร์ wheel ซ่อมราวแร็ค เปลี่ยนลูกหมากยกชุดนะครับลูกหมากปีกนกบนสองล่างสองลูกหมากกันโคลงสองลูกหมากแหลกสองกันชักสองนะครับ ซ่อมราวแหลกรั่ว แล้วก็มีบูชปีกนกตัวเล็กนะครับ บูชปีกนกตัวเล็กสองตัว เจียจานเบรกหน้านะครับแล้วก็ เปลี่ยนดิสเบรกหน้านะครับ โอเคครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับวิ่งตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัย ตรง นิ่งแล้วพวงมาลัยเบาแล้วนะครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ฝากกูณัฐยนตกิจอุดรธานีด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ